เรื่องนี้ไปดูการแจ้งย้ายที่เกือบต้องแยกย้าย
ดิฉันนางสาวบุษยาขันทองนักจัดการงานทะเบียนและบัตรสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลหมอนนางจังหวัดชลบุรีสามีภรรยาแจ้งย้ายไปทาง
สองคนนี้เป็นสามีภรรยากันใหม่ๆหมาดหมาดกำลังหวาน
มาทำอะไรกันคะ
มาแจ้งย้ายปลายทางเข้าบ้านสามีอะค่ะ
อืม
ใช่ไหมตัวเอง
จ้า
โอ้โหหวานจัดมากเลยเนี่ยก็เพิ่งได้สามีมานะก็ต้องประกาศให้ทราบทั่วกันสักนิดงั้นมั้ง
ขอเอกสารด้วยค่ะ
อืม โอ้โห
เอ่อ เอกสารไม่ครบเหรอคะ
ครบครบค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่ทะเบียนบ้านนี่บัตรประชาชน เดี๋ยวคุณไปถ่ายรูปคู่กันมาด้วยนะคะ
ต้องถ่ายรูปคู่กันด้วยเหรอคะ
ค่ะให้มันอยู่ใบเดียวกันสะดวกดีค่ะ ไปไป
เออใช่ถ่ายรวมกันมาในใบเดียวเอกสารมันน่ะจะได้ไม่เยอะอ่ะนะแล้วสักพักใหญ่ๆครับใหญ่มากเลยคือแบบนานอ่ะหายไปก็นานเลย
มากันแล้วเหรอคะทำไมนานจังเลยอ่ะ
ก็คุณบอกว่าให้ไปถ่ายรูปคู่กันมาไงคะ
ยังไง
นี่ไงคะโอ้ย
ฮะถ่ายคู่คือคือถ่ายรูปคู่ว้ายเฮ้ยเขาแค่ให้ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านเนี่ยคู่กันไม่ใช่ถ่ายรูปคู่กันมางี้โว้ยโอ้
รู้ไหมคะเนี่ย กว่าจะถ่ายได้ขนาดเนี้ยแอปเอิบก็ไม่มี ต้องให้ช่างเขาช่วยแต่งช่วยเขียนให้อะค่ะ เนี่ยเร็วที่สุดแล้วนะคะเนี่ย
โอ้
ถ้าเกิดว่ามีเวลามากกว่านี้รูปคงออกมาสวยกว่านี้ค่ะ ใช่ไหมตัวเอง
จ้า
นั่นมันเป็นงั้น
รับสิคะ สวยเนาะ
โอ้ หาข้าวหาปลากินกันมั่งนะเนี่ยเปลือกหญ้าบาดคอแย่แล้วโอ้ยสงสารเจ้าหน้าที่ครับดูดิงงตากลับเลยไหมเนี่ยมิน่าโบราณว่าความรักทำให้คนตากลับว้ายตาบอด
เอกสารนั่นคือครบบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไม่ได้ถ่ายเอกสารอะไรมาเลยเดี๋ยวถ่ายแบบคู่กันมานะคะเพื่อจะไม่ต้องมาถ่ายทั้งสองใบพอกลับมาเป็นการถ่ายรูปคู่เขาสองคนเดินไปที่ร้านถ่ายรูปไปถ่ายรูปโฟโต้มาที่ยืนเห็นครึ่งตัวยืนคู่กันยิ้มอย่างสวยงามมาเลย
ขอชี้แจงนิด นี่เทศบาลไม่ใช่ร้านถ่ายพรีเวดดิ้งเข้าใจตรงกันนะ
ขอขอบคุณคุณบุษบาขันทองนักจัดการงานทะเบียนและบัตรสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลหมอนนางจังหวัดชลบุรีเจ้าของเรื่องไปถ่ายรูปคู่มา